สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เจาะลึกชะตามนต์จันทรา วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมถุนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบจัดเต็มยาวๆเลยนะคะ ใครเกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมตามจันทรคติไทย นั่นคือชาวเมถุนของเรา เดือนนี้ดาวพุธเจ้าบ้านของเรากลับมาแรงแบบเต็มพิกัด แถมดาวพฤหัสบดียังช่วยขยายโอกาส ปากพารวย คำพูดเป็นเงิน ลูกค้าเข้ารัวๆ รายได้หลายทางแน่นอน ไปดูกันเลยค่ะว่าเดือนสุดท้ายของปีนี้จะปังแค่ไหน การเคลื่อนที่ของดาว เดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของชาวเมถุน โคจรเข้าตำแหน่งมหาจักรตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมเป็นต้นไป ตำแหน่งนี้ทำให้ทุกคำพูดของคุณกลายเป็นเงินทอง ลูกค้าฟังแล้วอยากซื้อทันที ดาวพฤหัสบดีในราศีกรกฎยังส่งมุมดีมาเสริมเรื่องรายได้และความสัมพันธ์ แต่มีดาวเสาร์แอบกดดันช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคม งานเก่าๆหรือเอกสารค้างคาอาจโผล่มาขอเคลียร์ หลังวันที่ สิบห้า ไปแล้ว ดวงจะโล่งโปร่ง ไอเดียพรั่งพรู ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสาย การเงิน การเงินเดือนนี้ต้องบอกว่าปากพารวยจริงๆ คนค้าขายออนไลน์ยอดพุ่งกระฉูด ลูกค้าแชทมาเองไม่ต้องยิงแอด คนทำคอนเทนต์ ยอดวิว ยอดวิ่งโฆษณาเพิ่มแบบก้าวกระโดด พนักงานประจำมีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ โบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นก้อนโต มีโอกาสได้เงินจากหลายทางพร้อมกัน เช่น รายได้หลัก รายได้เสริม เงินพิเศษจากญาติ วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ดาวพุธและดาวศุกร์ส่งมุมดีสุดๆ เหมาะเซ็นสัญญา เปิดร้านใหม่ ลงทุนเพิ่ม เงินจะโตไวมาก เคล็ดลับ ใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือทองทุกวันศุกร์ แล้วพูดคำหวานๆกับลูกค้า เงินไหลมาเทมาไม่หยุดจริงๆ การงาน งานเดือนนี้เดินหน้าเต็มสูบ ใครกำลังหางานใหม่ มีเกณฑ์ได้งานที่เกี่ยวกับการพูด การสอน การขาย การตลาด การติดต่อต่างประเทศ ฟรีแลนซ์ งานเข้ามาไม่หยุด ลูกค้าเก่ากลับมา ลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่ม คนทำธุรกิจมีโอกาสขยายสาขาหรือได้พาร์ทเนอร์ใหม่ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมดีสุดๆ สำหรับนำเสนอโปรเจกต์ ประชุมสำคัญหรือไลฟ์ขายของ จะปังมาก เคล็ดลับจริงๆที่ฉันใช้แล้วเห็นผล ทุกเช้าก่อนเริ่มงานให้พูดกับตัวเองว่า วันนี้คำพูดของฉันเป็นเงินเป็นทอง แล้วยิ้มหน้ากระจกสามครั้ง พลังบวกจะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอน ความรัก ความรักหวานจนมดขึ้น คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจแบบฟ้าประทาน อาจเจอจากงานออนไลน์ การสัมมนาหรือเพื่อนแนะนำมา คนนี้จะชอบความฉลาดและอารมณ์ดีของคุณ คนคุยคุยกันอยู่มีโอกาสได้สถานะชัดเจน หรือได้ของขวัญชิ้นใหญ่ช่วงปีใหม่ คนมีคู่แล้วความสัมพันธ์หวานมาก อยากอยู่ด้วยกันตลอด ลองชวนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดสั้นๆ จะยิ่งเพิ่มความผูกพัน วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม ดวงความรักพีคสุด ลองส่งข้อความหวานหวานหรือโทรคุยยาวๆ จะทำให้อีกฝ่ายยิ้มได้ทั้งวัน เคล็ดลับ ใส่เสื้อสีฟ้าอ่อนหรือเขียวอ่อนวันที่เดท จะช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกสบายใจและเปิดใจง่ายขึ้น สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดี แต่ระวังเจ็บคอหรือเสียงแหบจากพูดเยอะเกินไป ใครต้องพูดทั้งวันอย่าลืมดื่มน้ำบ่อยๆ นะคะ เคล็ดลับ ดื่มน้ำผึ้งมะนาวอุ่นๆ ทุกเช้า ช่วยให้เสียงใสและป้องกันหวัดช่วงอากาศเปลี่ยน สิ่งของนำโชค ของนำโชคประจำเดือน เครื่องประดับสีเหลืองหรือทอง หินสิทริน หรืออความารีน โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ ถ้าจะซื้อซื้อเดือนนี้เฮงสุดๆ สีนำโชค เหลือง ทอง ฟ้าอ่อน เคล็ดลับ เปลี่ยนภาพพื้นหลังโทรศัพท์เป็นสีเหลือง เงินจะไหลมาเทมาไม่หยุด การเสริมดวง ทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือให้ห้องสมุด ไหว้พระขอพรเรื่องการสื่อสารที่วัดที่มีพระพุทธรูปยืน จุดเทียนสีเหลืองเก้าดวงทุกวันพุธ เขียนเป้าหมายรายได้เดือนนี้ลงกระดาษสีเหลือง แล้วพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ โชคลาภและเลขเด็ด โชคลาภเด่นมาก ใครซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงโชค เลขเด็ดคือ ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด เก้า วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ธันวาคม ดวงเปิดเต็มที่ลองเสี่ยงดูค่ะ มีลุ้นรางวัลใหญ่ คำแนะนำทิ้งท้าย คำแนะนำจากใจมนจันทราถึงชาวเมถุน เดือนนี้คุณคือราชาแห่งการสื่อสาร คำพูดทุกคำมีพลังมหาศาล พูดดีเป็นเงิน พูดชัดเป็นทอง ใครที่เคยกลัวพูด กลัวขาย กลัวเจรจา เดือนนี้กล้าพูดเลยค่ะ เพราะทุกคำที่ออกจากปากคุณ จะกลายเป็นโอกาส เป็นเงิน เป็นความสำเร็จ เชื่อในพลังของตัวเอง แล้วคุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะกับดวงลัคนาราศีเมถุนเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปังปังรวยรวย ปากพารวยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนจันทราด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยว่าคุณเกิดวันไหน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ